สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกาเรือนนี้กันนะครับ เป็นนาฬิกาแบรนด์ Timex Humvee นะครับ เป็นนาฬิกาแนวทหารนะครับ รถถังกันเลยทีเดียวนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ช่วงนะครับ ก็คือรีวิวลักษณะทั่วไปของนาฬิกาเรือนนี้ แล้วก็ช่วงที่ 2 ก็จะสอนเกี่ยวกับการตั้งวันที่และเวลานั่นเองนะครับ โอเค เราไปดูส่วนที่ 1 กันเลยนะครับ ก็คือการรีวิวลักษณะทั่วไปของนาฬิกาเรือนนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าเรือนนี้เป็นมือสองนะครับ ทุกอย่างนะครับเดิมหมดยกเว้นสายนะครับ ที่ใช้สายของ Timex ต่างรุ่นนะครับ เป็นสายตีนตุ๊กแกอย่างดีของ Iron Man นะครับ โอเค ตัวเรือนมีขนาด 40 มิลนะครับ นับจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ 40 มิลนะครับ มีตัวอักษร Humvee ตรงนี้นะครับ หน้าปัดมันจะเขียวๆหน่อยนะครับ เวลาพลิกมันจะสะท้อนให้เราเห็นนะครับ ได้อย่างชัดเจนนะครับผม ปุ่มมี 4 ปุ่มด้วยกันนะครับ มีปุ่ม Night Light ตรงนี้คือปุ่มไฟนะครับ แล้วก็มีปุ่มโหมดตรงนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่ม Start หรือว่า Alarm ตรงนี้ แล้วก็ปุ่ม Set ตรงนี้นะครับ เรือนนี้มีระบบ Shock Resistant นะครับ เป็นระบบป้องกันการกระแทกนะครับ การกระแทกยังไงก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่ามี Shock Resistant นั่นเอง โอเค ตัวเรือนนะครับน่าจะทำจากเรซินนะครับนะโอเค ตรงนี้เขียนว่าโหมดนะครับ Indigo นะครับ แล้วก็ Start Split นะครับ Stop Split โอเค ขนาด 40 มิล แล้วก็สายนะครับ สายมีขนาดน่าจะ 18 นะครับ 18 ตรงนี้นะครับ ส่วนสายอันนี้คือ 20 มิลนะครับ เป็นสายตีนตุ๊กแกของTimex ต่างรุ่นนะครับ เป็น Timex Iron Man นั่นเอง โอเค นาฬิกาเรือนนี้มีโหมดอะไรบ้าง เราไปกดดูกันเลยนะครับ กดที่โหมดตรงนี้นะครับ โหมดเวลาปกติแล้วก็โหมดจับเวลานะครับ คือเวลาเราจับเวลาใช่ไหม พอจับเวลาแบบนี้ถ้ากดตรงนี้แล้วมารีเซ็ตแบบนี้ไม่ได้อะมันต้องจับเวลาแล้วก็หยุดตรงนี้ก่อน พอเราจะรีเซ็ตเราก็กดอีกครั้ง โอเค เข้าใจแล้ว เรือนนี้ก็มีความแตกต่างจากเรือนอื่นอยู่บ้างนะครับ แล้วก็มีโหมดอะไรอีกนะครับ เราไปดูกัน จับเวลาแล้วก็มีโหมดนี่ครับมีโหมด ของนาฬิกาปลุกนะครับไปดูนะครับ นาฬิกาปลุก ตั้งได้2เวลานะครับโอเค แล้วก็ เนี่ยการตั้งเวลาโอเคมีโหมดอะไรอีก แล้วก็มีโหมด timer ก็คือ นับถอยหลังนะครับตอนนี้เป็น0หมดเลย เวลาเราจะสมมุติว่าผมอยากจับเวลาสัก5วินาที10วินาทีแบบนี้เราก็กดตรงนี้นะให้ตั้งค่าก่อน แล้วมันก็จะกระพริบนะครับแล้วก็เราก็กดโหมดตรงนี้นะครับ กดโหมดตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะตั้งเวลานะครับ พอเราอยากตั้งตัวไหนเราก็กดที่นี่นะครับแล้วก็10วินาทีนะครับ ก็กดเซตอันนี้เป็นการเสร็จสิ้นนะครับเป็นการเสร็จสิ้นการตั้ง เวลาให้มันแล้วก็เราจะจับ นับถอยหลังเราก็กดที่นี่เลย โอเค จับเวลาพอถึง0นะครับ มันก็จะได้ยินแบบนี้เลย โอเคไปกันที่เรื่องของการตั้งวันที่และเวลากันต่อนะครับ ตอนนี้ก็เป็นโหมดนาฬิกาปกตินะครับ เราก็กดเซตตรงนี้ก่อนเลยนะครับกดค้างเอาไว้นะครับอย่าลืมกดค้างไว้นะครับ กดค้างไว้มันก็จะกระพริบที่วินาทีก่อนนะครับ ถ้าเราอยากตั้งวินาทีให้เป็น0เราก็กดตรงนี้ไปนะครับ แล้วเราก็กดโหมดเข้าไปตอนนี้ก็คือ5นะครับ 5 PM โอเค33 นาที แล้วก็กดเข้าไปอีกเดือน2นะครับเดือน2แล้วก็วันที่ ตรงนี้วันที่2นะครับ ก็ให้เรากดค้างเอาไว้นะครับ เดือนกุมภาปีนี้มี29วันเอ้ยมี28วันหรือว่า29วันอะ ช่างมันเถอะ ศุกร์โอเคถูกแล้ว เราจะให้มันแสดงแบบ12ชั่วโมงหรือ24ชั่วโมงแล้วแต่เรานะครับถ้าอยากได้แบบ24ชั่วโมงเราก็กดตรงนี้ไปเลือก โอเค ก็แค่นี้นะครับสำหรับการตั้งเวลานะครับง่ายๆนะครับ เรือนนี้เป็นเรือนที่ผลิตออกมาก็นานแล้วนะครับแต่ยังเป็น ที่นิยมกันอยู่นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับผม ก็สำหรับใครที่ต้องการนาฬิกาแบบนี้เป็นมือสองนะครับ หรืออาจจะมีมือหนึ่งด้วยนะครับ ก็ให้ติดตามไปที่เพจของเรานะครับผมเพจ Timex มือสอง หรือที่เรียกว่า Timex 2 Hand นั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สุดท้ายนะครับก็ฝาก Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้รีวิวนาฬิกาต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ